ค่ะเรื่องสุดท้ายของมวลอะตอมนะคะก็คือเรื่องมวลโมเลกุล ซึ่งนักเรียนเรียนเรื่องพันธะเคมีมาแล้วถูกไหมคะโมเลกุลมันก็เกิดจากอะตอมของธาตุตั้งแต่2อะตอมขึ้นไปมาร่วมสร้างพันธะกัน อะตอมนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นชนิดเดียวกันหรือคนละชนิดก็ได้ถ้ามันมีตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปเราจะเรียกมันว่าโมเลกุลทั้งหมดนะคะยกตัวอย่างเช่น แก๊สออกซิเจนเกิดจากออกซิเจน2อะตอมมาสร้างพันธะกันอย่างนี้เราก็เรียกว่าโมเลกุลนะคะหรือจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากคาร์บอน1อะตอมแล้วก็ออกซิเจน2อะตอมแบบนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นโมเลกุลเหมือนกัน นะคะทีนี้นักเรียนต้องหามวลโมเลกุลเราก็ต้องมารู้จักก่อนว่ามวลโมเลกุลคืออะไรอ่ะมาดูค่ะมวลโมเลกุลมันคือผลรวมของมวลอะตอมในสูตรโมเลกุลนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นออกซิเจน ออกซิเจนห้อย2มีสูตรเป็น O2 ถูกไหมออกซิเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ16ดังนั้นมีออกซิเจน2ตัวก็เป็น16คูณ2ก็จะมีค่าเท่ากับ32แปลว่ามวลโมเลกุลของออกซิเจนก็จะมีค่าเท่ากับ32นะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง ข้อที่1คาร์บอนไดออกไซด์ เราบอกว่ามวลอะตอมของคาร์บอนเท่ากับ12เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ก่อน คาร์บอน12ออกซิเจนเป็น16เพราะฉะนั้นเราหามวลโมเลกุลเราก็บอกว่ามีคาร์บอน1ตัวก็จะเป็น12คูณ1บวกด้วยออกซิเจน2ตัวออกซิเจนตัวละ16มี2ตัวนักเรียนคูณ2เข้าไป ก็จะได้เท่ากับ44นะคะ ต่อมาข้อที่3น้ำ H2O ไฮโดรเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ1และออกซิเจนมีมวลอะตอมเท่ากับ16นักเรียนอยากหามวลโมเลกุลนักเรียนก็เอามวลอะตอมของไฮโดรเจนก่อนไฮโดรเจน มีมวลอะตอมเท่ากับ1มี2ตัวก็จะเป็น1คูณ2บวกด้วยออกซิเจนคือ16มี1ตัวนักเรียนคูณ1จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้แสดงวิธีทำเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆก็จะได้มวลโมเลกุลของน้ำออกมาเท่ากับ18ต่อมาข้อ5ข้อ5มวลอะตอมของคาร์บอนเป็น12และไฮโดรเจนเป็น1เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า12มี1ตัวคูณ1บวกกับไฮโดรเจนคือ1มี4ตัวนักเรียนคูณ4ลงไป ก็จะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ16นะคะ ต่อมา คาร์บอนตัวละ 12 ไฮโดรเจนตัวละ 1 ออกซิเจนตัวละ 16 ไฮโดรเจนตัวละ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้ามันเป็นธาตุเหมือนกันนักเรียนยุบรวมกันไปเลยก็ได้ แปลว่าข้อนี้มีคาร์บอนเท่ากับ 2 ตัวก็จะเป็น 12 คูณ 2 บวกกับไฮโดรเจนใช่ไหมคะ ไฮโดรเจนด้านหน้ามี 5 ตัว รวมกับด้านหลังอีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นก็แปลว่ามีไฮโดรเจน 6 ตัว นักเรียนก็เอา 1 คูณ 6 ได้เลย บวกกับออกซิเจนอีก 1 ตัวก็จะเป็น 16 คูณ 1 เราก็จะได้เท่ากับ 46 นะคะ ทีนี้ต่อมาลองดูข้อ 9 ข้อ 9 เนี่ย แคลเซียมมีมวลอะตอมเป็น 40 ฟอสฟอรัสตัวละ 31 และออกซิเจนตัวละ 16 นะคะ ทีนี้ถ้าหนูเจอแบบนี้ให้นักเรียนลองทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยเอามาบวกข้างนอกนะคะ แปลว่าในวงเล็บของเราคืออะไร อ่ะ เอาแคลเซียมก่อน 40 แคลเซียม 40 นะคะ แคลเซียม 40 มี 2 ตัวเราก็จะเอา 40 คูณด้วย 2 นะคะ ทีนี้ครูบอกว่าให้นักเรียนทำในวงเล็บก่อนถูกไหมนักเรียนก็จะได้เป็น 3 นอกวงเล็บคือ 3 ข้างในวงเล็บคืออะไรบวกกันบ้าง ฟอสฟอรัสตัวละ 31 ถูกไหมคะ บวกกับออกซิเจนตัวละ 16 มี 4 ตัวนักเรียนคูณ 4 เข้าไป เพราะฉะนั้นนักเรียนทำในวงเล็บให้เสร็จก่อน 16 คูณ 4 บวก 31 ตรงนี้จะได้เป็น 95 นักเรียนเอา 95 คูณ 3 บวกด้วย 40 คูณ 2 นะคะ เราก็จะได้มวลโมเลกุลของสารประกอบข้อนี้มาเป็น 365 นะคะ มาดูข้อถัดไปอีก 5 ข้อ ข้อที่ 2 คาร์บอนตัวละ 12 ไฮโดรเจนตัวละ 1 และออกซิเจนตัวละ 16 ข้อนี้มีคาร์บอนทั้งหมด 2 ตัวนะคะ มีคาร์บอนตัวที่ 1 กับคาร์บอนตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอา 12 คูณ 2 บวกด้วยไฮโดรเจน ข้อนี้มีไฮโดรเจน 3 ถูกไหมข้างหน้า 3 ข้างหลังเป็น 1 เพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมี 4 ตัว นักเรียนก็เอา 1 คูณด้วย 4 บวกด้วยออกซิเจน 16 มี 2 ตัวนะคะ นักเรียนก็คูณ 2 เข้าไป ก็จะได้มวลโมเลกุลออกมา 60 นะคะ อันนี้นักเรียนลองคิดเลขดูนะคะ ถ้าใครตามไม่ทันนักเรียนกด stop ก่อนก็ได้นะ กด pause ไว้ก่อน แล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลย ต่อมาเหมือนเดิม แคลเซียมตัวละ 40 คาร์บอนตัวละ 12 ออกซิเจนตัวละ 16 ดังนั้นก็จะเอา 40 มีตัวเดียวนักเรียนก็คูณ 1 หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ บวกกับคาร์บอน 12 มี 1 ตัว บวกกับออกซิเจน 16 มี 3 ตัว เราก็จะได้ออกมามวลโมเลกุลเท่ากับ 100 นะคะ ต่อมา ไนโตรเจน ไนโตรเจนตัวละ 14 มีมวลอะตอมเท่ากับ 14 นะคะ แล้วก็มีออกซิเจนเท่ากับ 16 ตรงนี้แก้เป็นมวลอะตอมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 6 ค่ะ ไนโตรเจนตัวละ 14 มี 2 ตัวนักเรียนคูณ 2 เข้าไป บวกกับออกซิเจนตัวละ 16 มี 5 ตัวนักเรียนคูณ 5 คิดเลขออกมาข้อนี้จะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 108 นะคะ ต่อมาข้อที่ 8 โซเดียมมีมวลอะตอมเท่ากับ 23 คลอรีนมีมวลอะตอมเท่ากับ 35.5 เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอามาบวกกันก็จะได้เป็น 23 คูณ 1 บวกด้วย 35.5 คูณ 1 เราก็จะได้มวลโมเลกุลออกมาเป็น 58.5 ข้อสุดท้าย copper มีมวลอะตอมเท่ากับ 63.5 ซัลเฟอร์ 32 ออกซิเจน 16 และไฮโดรเจน ตัวละ 1 นะคะ ทีนี้นักเรียนการที่ dot น้ำหมายความว่ามันมีน้ำล้อมรอบ copper sulfate ตรงนี้คือ copper sulfate นะ มีน้ำล้อมรอบ copper sulfate อยู่ 3 โมเลกุล ดังนั้นการ dot ตรงนี้ไม่ใช่ให้นักเรียนเอามวลโมเลกุลมาคูณกันนะคะ ตรงนี้นักเรียนต้องเอามาบวกกันเหมือนเดิม แต่แค่ให้รู้ว่าการ dot ตรงนี้มันหมายความว่ามันมีน้ำ3โมเลกุลมาล้อมรอบผลึกของ copper sulfate อยู่นะคะ แปลว่านักเรียนก็ทำอย่างนี้ก่อน ก็จะได้เป็น 63.5 มี copper 1 ตัวนักเรียนคูณ 1 บวกด้วย 32 มี 1 ตัวก็คูณ 1 นะคะ แล้วก็บวกกับออกซิเจน ตัวละ 16 มี 4 ตัวก็คูณ 4 ทีนี้เราใช้วิธีการบวกนะคะ เมื่อกี้น้ำนักเรียนคิดออกมาแล้วว่า น้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไฮโดรเจนตัวละ 1 มี 2 ตัวเป็น 2 ถูกไหมออกซิเจนตัวละ 16 เพราะฉะนั้นน้ำ 1 ก้อน น้ำ 1 โมเลกุล มันจะมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 18 ดังนั้นครูก็เลยจะเอา 3 คูณด้วย 18 ได้เลย นักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเป็นมวลโมเลกุล นักเรียนต้องเอามวลของธาตุแต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันทั้งหมดนะคะ การ dot ไม่ใช่การคูณ เวลาที่เราคิดเลขออกมาข้อนี้เราก็จะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ 213.5 นะคะ